สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมทำผมเสร็จแล้วนะคะทุกคน ยืดนิดนึง เดี๋ยววันนี้จะไปโรงพยาบาลค่ะ วันนี้จะต้องนี้แล้ว นัดคุณหมอไว้แล้ว เรานัดเองนะคะ <laughs> วันนี้ขึ้นเขียงแล้วนะคะ วันนี้จะขึ้นเขียงแล้ว เปิดไฟได้ไงเนี่ย นี่ทำสระผมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ กำลังจะกลับแล้ว ทุกคน กำลังจะกลับแล้วนี่ นี่ร้านทำผม บรรยากาศให้ดู ให้ดูผม มีกระจกข้างหลังไงสองข้าง นี่ <laughs> มองกล้องหน่อยนี่ โอเคนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ